สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ ยี่สิบ เดือนหก ปี หกแปด นะครับผม เมื่อวานนี้เข้าเป็นฮานอยพิเศษนะ เก้าสาม เก้าสามสามเก้า แล้วก็เข้าเป็นฮานอยกาซาดนะ เข้าบนล่างเลย ห้าหนึ่ง แล้วก็เก้าห้า บนล่างเลยเนาะ ฮานอยปกติเข้าเด่นหนึ่งนะ เจาะไม่มาทุกคนนะ ออกมาหนึ่งศูนย์ อ่ะ มาตามมันต่อนะครับ เมื่อวานนี้ก็เบิ้ลเลยเนาะ เบิ้ลทั้งสามนอยเลย โคตรยากเลย เบิ้ลสามฮานอยเลยฮานอยแรกนะครับ ฮานอยกาซาดนะ สองกับสาม สองกับสามนะก็จะมี สองห้าสองหกสองเจ็ด สามห้าสามหกตามด้วยสามเจ็ดกันนะครับ สองแปด สามแปด สองศูนย์ สองสี่ นะตัวฟันนะครับเป็นเลขสอง ตัวเน้นก็จะมีสำหรับตัวเน้น สองห้า สองหก สองเจ็ด แล้วก็สามหก ฮานอยแรก ฮานอยกาซาดนะครับ ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษนะพิเศษนะครับ วันนี้หกกับเก้านะ หกกับเก้านะครับ ก็จะมีหกแปด หกหนึ่ง หกสอง เก้าแปด เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าสอง กันนะครับ หกห้า เก้าห้า หกศูนย์ แล้วก็หกเจ็ดนะ เน้นที่หกนี่แหละ เน้นที่เลขหกนะครับตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมีหกแปด หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็เก้าแปดนะครับผมนะวันนี้ผมอ่าวันนี้สามฮานอยนะครับ สามฮานอยนี่ได้หกกับเก้านะพี่ๆเอาหกกับเก้ามาจับคู่กันด้วยนะ ให้หกกับเก้าเอาหกกับเก้าจับคู่กันด้วยเด้อ ฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็น หวยฮานอยปกติ ฮานอยปกติหกกับเก้า หกกับเก้านะครับหกศูนย์ หกสามหกสี่ อ่ะเก้าศูนย์ เก้าสามเก้าสี่ กันไว้ด้วยเนาะหกห้า เก้าห้า หกสองแล้วก็หกเก้ามา ฮานอยนี้ผมจำให้แล้วนะหกเก้านะ หกเก้านะครับนะ หกแน่นอน มีหกมาแน่นอนตัวเน้นก็จะมี ขอให้มาเป็นตัวเน้นนะตัวเน้นสี่หางเนาะ หกศูนย์หกสามหกสี่แล้วก็เก้าสามนะครับนะ เรียบร้อยฮานอยปกติจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอย วี ไอ พี นะ วี ไอ พี หกกับเก้า หกกับเก้านะครับก็จะมีหกสอง หกสามหกสี่ เก้าสองเก้าสามตามด้วยเก้าสี่ กันไว้ด้วยนะครับหกแปด เก้าแปด หกหนึ่งนะ แล้วก็หกศูนย์ ตัวฟันนะครับเป็นเลขหกตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมีหก สอง หก สาม หก สี่แล้วก็เก้า สาม เรียบร้อยจบไปแล้วสำสำหรับ หวยฮานอยนะครับนะ แยกสี่นอยนะ วันนี้ก็ขอให้มีหกกับเก้ามาแล้วกันเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับสามตัวเลขวันนี้ ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขหก เลขหกเลขเก้า แล้วก็เลขสามนะครับผม พี่ๆเอาหกสามพี่ๆเอาเลขหกเลขสามเลขเก้านะ <coughs> เอาพี่ๆเอาตัวเด่นนะครับมาจับคู่กับเลขหกเลขสามแล้วก็เลขเก้าได้เลยนะมีมาเห็นอย่างแน่นอน หกเก้าสามเนี่ยวันนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ต้องมีมาทุกตัวนะหกสามเก้านะ มีมาเห็นทุกตัวแน่นอน สำหรับแนวทางฮานอย สูตรแยกหน่อยนะครับก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ